สนับสนุนข่าวโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน แคปซูลใหม่ล่าสุดจากแคนาดา สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาโซทัชกรหงส์วิไลครับ คุณผู้ชมครับวันนี้บาสมีหนึ่งข่าวดีๆจะมานำเสนอกันนั่นคือว่าวันนี้เราจะมาช่วยเหลือเกษตรกรชาวนากันนะครับ โดยที่กรมการข้าวนั้นลดราคาเมล็ดพันธุ์ครับ ซึ่งนายชาญพิทยาฉิมพาลีอธิบดีกรมการข้าวเปิดเผยว่า คณะกรรมการบริหารเงินทุนหมุนเวียนเพื่อผลิตและขยายพันธุ์พืช ได้ให้ความเห็นชอบปรับลดราคาเมล็ดพันธุ์ข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสงฤดูฝน ได้แก่ข้าวพันธุ์กขยี่สิบเก้า กขสามสิบเอ็ด กขสี่สิบเอ็ด กขสี่สิบเจ็ด กขสี่สิบเก้า สุพรรณบุรีหนึ่ง และพิษณุโลกสอง รวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ตันครับ เป็นการเฉพาะกิจจากราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท เหลือกิโลกรัมละ ยี่สิบจุดเจ็ดสิบ บาทครับ ทางนี้นะครับก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ได้มีโอกาสได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีสำหรับเพาะปลูกในฤดูกาลนี้ครับ และยังเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ การลดราคาดังกล่าวเป็นการจำหน่ายทั่วไปไม่รวมค่าขนส่ง และก็ไม่มีส่วนลดสำหรับตัวแทนจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะครับ และสำหรับความต้องการของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในฤดูกาลเพาะปลูกแบบนี้มีประมาณกว่า สี่แสน ตัน โดยในส่วนของกรมการข้าวครับได้มีการสำรองเมล็ดพันธุ์จากฤดูกาลเพาะปลูกที่แล้วไว้ส่วนหนึ่ง ซึ่งมีประมาณ ห้าพัน ตัน ปัจจุบันกำลังผลิตแล้วก็กระจายเมล็ดพันธุ์อีกประมาณ สามหมื่น กว่าตันนะครับ รวมทั้งยังมีเมล็ดพันธุ์ข้าวของภาคเอกชนอีกประมาณ สี่แสน ตันครับ ซึ่งรวมแล้วนะครับก็มีความใกล้เคียงกับความต้องการของเกษตรกรครับ ซึ่งบางส่วนได้มีการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ปลูกเอง แล้วก็เนื่องจากราคาตลาดของข้าวนั้นลดต่ำลง จึงทำให้ชาวนาประสบปัญหาด้านต้นทุนการผลิต กรมการข้าวจึงได้ประกาศปรับลดราคาเมล็ดพันธุ์ข้าวตามสถานการณ์ครับ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวดีๆนะครับที่กรมการข้าวได้เอาใจแล้วก็ช่วยเหลือกับเกษตรกรชาวนาทุกคนครับ และสำหรับวันนี้ครับข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ